ดีค่ะท่านสวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะแหมถึงขนาดต้องให้ท่านผู้การเนี่ยมาอยู่เป็นเพื่อนน้องดนถึงในกองเลยเหรอคะคุณแม่
ก็แค่แวะมาแหละจ้ะ แต่ก็ต้องขอบใจเธอนะที่ไม่เอาเรื่องในดน
เผอิญพี่ต้นขอไว้อะค่ะไม่อยากให้มีข่าวเสียๆออกมาอีก แค่เนี้ยก็ไม่มีใครดูละครแล้วอะค่ะนี่กอไก่ก็แอบสงสารช่องล่วงหน้าเหมือนกันนะคะถ้าเรตติ้งเนี่ยมันจะออกมาต่ำเตี้ยเรียดินจนแพ้ช่องอื่น <laughs> ขอโทษค่ะ ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เรตติ้งต่ำ ถ้าไม่มีบารมีพ่อคุ้มกะลาหัวเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ทำอะไรไม่คิด ทำให้คนอื่นเขาซวยกันไปหมดนะคะนี่นิวว่าไหม คนซวยอ่ะ นี่สวยอ่ะ
คุณพ่อครับ คุณแม่ครับ ผมไม่อยากเล่นละครแล้วครับ มีแต่คนเกลียดผม แม้แต่ทีมงาน ผมก็รู้สึกว่าเขามองผมแปลกๆ
ช่างหัวมันสิ มันก็แค่ทีมงาน แต่ดนเป็นพระเอกนะลูก อย่าไปสน
นี่นี่คุณ คุณ แล้วดนจะเอายังไง
ผมไม่เล่นครับ พระเอก ก็ควรทำตัวให้เป็นพระเอก แต่ผม ผมไม่ใช่ ผมมักง่าย ผมเห็นแก่ตัว ผมทำอะไรลงไปก็ไม่รู้ รู้เลยว่าตอนนี้ ผมรังเกียจตัวเองครับ แล้วผมจะไปโทษเปรี้ยวเขาก็ไม่ได้ ผมเป็นคนไปยุ่งกับเขาเอง ผมมันไม่เลือก ถ้าชีวิตผมจะพัง เขาเป็นเพราะตัวผมเองครับ